สวัสดีค่ะ วันนี้มีเป็นสร้อยข้อมือสองบาทมาให้ชมกันนะคะ วันนี้ก็จะมีลายเป็นงานกิมตุ้งกับถุงทองแล้วก็หัวใจดาวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันทีละลายเลยค่ะว่ามีเป็นลายไหนบ้างค่ะ ลายที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นงานกิมตุ้งนะคะ แล้วก็ถุงทองนะคะ ตัวห้อยกิมตุ้งก็แข็งแรงอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานกึ่งกำไลนะคะ ก็จะเป็นแบบทรงแอบแข็งๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าใส่แล้วเนี่ยก็จะพอดีกับข้อมือแบบนี้เลยนะคะ ก็เขาก็จะรับกับข้อมือพอดีเลย ใส่ก็ประมาณนี้นะคะ งานแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นลายแปดเสานะคะ ตัวนี้ก็จะโปร่งนิดนึงนะก็ประมาณนี้ ตัวจี้นะคะ ก็จะเป็นงานกิมตุ้งกับถุงทองเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาก็จะรับกับข้อมือพอดีเหมือนกันนะคะ ลายนี้ความยาวอยู่ที่สิบหกนะคะ ลายที่สามนะคะ ตัวเส้นก็จะเป็นงานแปดเสาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานถักนะคะ ตรงจี้ก็จะเป็นงานหัวใจดาว นี่เป็นลายที่ แบบดั้งเดิมมากๆเลยนะคะ งานหัวใจดาวเป็นงานขายดีเลย ตัวนี้น้ำหนักทองอยู่ที่สองบาทนะคะ ใส่แล้วก็จะพอดีข้อมือประมาณนี้เลยนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบหกนะคะ จริงๆลายนี้มีหลายความยาวมากเลยนะคะ ลูกค้า เส้นที่สี่นะคะ ตัวเส้นจะเป็นลายรวงข้าวนะคะ ก็จะจิกลายแล้วก็ทับลายเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ดูเงานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นงานพ่นทรายนะคะ ตรงหัวใจดาวนะคะ ใส่แล้วก็อยู่ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบงานแบบทรงใหญ่ๆอลังการหน่อยนะคะ น้องแนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะ ลายที่ห้านะคะ ตัวเส้นจะเป็นลายผ่าไหวนะคะนี่ จะเหมือนกับสร้อยคอตัวลายนี้นะคะ จะมีงานกิมตุ้งกับถุงทองนะคะ ถ้าเน้นทนแล้วก็แฝงไปด้วยความน่ารัก ก็เน้นเป็นลายนี้เลยค่ะ ตัวเส้นเนี่ยค่อนข้างโทนมากเลยนะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นะคะ ลายที่หกนะคะ ก็จะเป็นลายบิดราชันนะคะ งานนี้นี่อันนี้ก็จะทับลายด้านหน้านะคะ ก็จะตัดเงาจิกลายเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบเป็นทรงโปร่งๆหน้ากว้างๆหน่อยนะคะ น้องแนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะ ตัวด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ใส่ได้หน้าเดียวนะคะ ใส่แล้วก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ลายที่เจ็ดนะคะ เป็นงานเลสแบนตัดเงานะคะ แล้วก็จิกลายเล็กน้อยนะคะ เส้นนี้ใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ งานสวยมากๆเลย เป็น ขนาดกลางๆค่ะ ไม่โปร่งมากนะคะ ลายนี้ อันนี้เหมาะสำหรับข้อมือเล็กๆนะคะ แต่จริงๆลายนี้มีหลายมีหลายความยาวมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายหวานนะคะ น้องแนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวเส้นก็จะเป็นงานแพรรวงข้าวนะคะ แล้วก็จะประดับด้วยดอกไม้ตรงกลางสามดอกนะคะ นี่ ลายนี้ก็จะออกแนวหวานๆหน่อยนะคะ แต่ใส่ออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ ลายนี้ ส่วนลายนี้นะคะจะเป็นลายตัวเส้นจะเป็นงานเม็ดข้าวโพดนะคะนี่งานเขาถักมาละเอียดมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีขั้นตุ้มสามตุ้มนะคะแล้วก็ขั้นด้วยงานมีนานะคะอันนี้จะเป็นงานจิกลายแล้วก็พ่นทรายนะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่สิบหกนะคะ เดี๋ยวน้องจะปิดคลิปด้วยลายนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ